สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพครับ ได้เวลาแล้วที่เราจะคุยกันเรื่อง The Dark World ครับ เกมล่าฆ่ารอด ใช้คำสี่คำนี้สี่พยางค์นี้มาเป็นหลักในเรื่องนะครับ ก็สี่คำนั่นแหละ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมเอาชีวิตเป็นเดิมพันอีกแล้ว เราเพิ่งจะดู Squid Game กันมา แล้วเราก็เพิ่งจะดูเรื่องเมื่อวานนี้ที่พี่โอเพิ่งทำคลิปเรื่องนี้นะครับ กักห้องเกมโหดภาค 2 แต่ว่าคลิปที่พี่โอทำอันนี้ลืมสนิทเลยว่าสัปดาห์นี้มีหนังเกี่ยวกับเกมที่จะต้องฆ่าคน อยู่ เข้าพร้อมๆกันในสัปดาห์เดียวกันด้วยก็คือเรื่องนี้ ครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่พี่โอมองตัวอย่างเรื่องนี้พี่โอมองข้ามไป ว่า หนังจะเป็นหนังค่อนข้างออก Dark World ประเภท Hunger Game อะไรพวกนี้มากกว่านะครับก็คือเป็นหนังดราม่าเป็นหนังชีวิตที่คนเราจะต้องถูกบังคับให้มาเล่นเกมแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เหมือนกันอะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเน้นไปที่ปริศนาการหาทางออก แล้วถ้าหาทางออกไม่ได้ก็ตายแต่เรื่องนี้บอกชัดๆเลยว่าเอาคนมาเพื่อจะฆ่ากันให้ตายในเกมก็คล้ายกับ อีกหลายหลายเรื่องที่เราเคยดูมาก่อนหน้านี้ก็ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้มันจะถึงวันที่แนวหนังประเภทนี้มันจะชุกถึงขนาดเข้าพร้อมกันสัปดาห์เดียวได้ถึง2เรื่องแล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารอคอยกันมากกว่าเรื่องนี้ซะอีกถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะอยู่ในตลาดโลกแล้วก็ได้คะแนนจาก รู้สึกจะจากเว็บมะเขือมั้งประชาชนให้70กว่าแต่เรื่องนี้ไม่มีในข้อมูลตลาดโลกนะครับ สัปดาห์นี้มีเข้าหลายเรื่องเรื่องนี้ทำเงินสูงสุดแล้วก็มีคนดูมากที่สุดมีลายเซ็น2นักแสดงในโปสเตอร์แถมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเมื่อสักครู่3เรื่องแล้วเดี๋ยวพี่โอก็แนะนำอีก3เรื่องเลยก็แล้วกันคลิปนี้จะขอพูดแบบเรื่อยเปื่อยเพราะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พี่โอไม่สามารถ spoil ได้ถ้า spoil จะเสียมารยาทอย่างแรงเพราะว่าเข้าไปในหนังเนี่ย มันมีความ พลิกล็อกมีการหักมุมที่มันเกินคาดเดามาก ถึงพี่โอจะบอกว่ามันมีการพลิกล็อกหักมุมมันก็ไม่ใช่การ spoil นะครับเพราะว่าคนดูต้องรู้อยู่แล้วว่าหนังประเภทนี้มันจะต้องมี อะไรที่คาดไม่ถึงแล้วมันก็คาดไม่ถึงจริงๆ เพราะฉะนั้นพี่โอจะพูดเรื่อยเปื่อยเรื่องอื่นอะแต่ก็เกี่ยวข้องเรื่องนี้เป็นหลักแหละโปสเตอร์มันมี2แบบ แบบที่จะมีหน้าของวิลลี่กับ พี่คนนี้เป็นชื่ออะไรนะ ขอดูชื่อหน่อย พี่ชื่อเดวิดอัศวนนท์ครับ คือถ้าตามหลักสากลเนี่ย หนังของเราหนังบ้านเราพยายามจะทำให้ เทียบชั้นสากลนะแต่ว่าเรื่องการเรียงลำดับ ชื่อดารา ยังคงเป็นแบบไทยๆอยู่เราเรียงลำดับโดยให้ดาราหนุ่มหล่อสาวสวย บทเด่นขึ้นก่อนเนี่ยสามคนนี้ขึ้นก่อนเลยไอ้ดิวแม็กกี้แซมมี่ไม่ใช่แม็กกี้ แซมมี่น้ำหวานครับ ใช่ไหม ขออ่านชื่อหน่อย มี แซมมี่อริสราลัก ชื่อในโปสเตอร์มันเป็นชื่อจริงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยถ้าพี่โอดูหนังจบแล้วพี่โอจะต้องเข้าใจว่าชื่อของพี่วิลลี่กับพี่ อัศวนนท์เนี่ย จะต้องขึ้นก่อนแน่นอนปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นเอา3คนนี้ขึ้นก่อนทั้งที่2คนนี้คือบทหลักแต่เอาไว้ท้ายสุดก็ดีแล้วครับก็เหมือนอย่างเมืองนอกถ้าเป็นดาราใหญ่ที่ไม่ได้ชื่อขึ้นก่อนเขาก็จะไว้เป็นชื่อสุดท้ายแต่จะต้องมีคำว่าและหรือมีคำว่าร่วมด้วยอะไรอย่างนี้กำกับนะครับไม่ใช่ว่าเรียงต่อกันไปเหมือนเป็นตัวประกอบปลายแถวปลายแถวจริงๆนี่เดี๋ยวให้ดูจริงๆ นี่ครับชื่อของ พี่เขา อยู่ปลายแถวจริงๆแล้วก็ไม่มีคำว่าและไม่มีอะไรแสดงให้เห็นว่า2คนนี้โดดเด่นเลยนึกว่าเป็นแค่ตัวประกอบที่ต่ำกว่าพี่รัศมีแขด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือวิธีการเรียงลำดับชื่อ แบบไทยๆซึ่ง ดาราอาวุโสบ้านเราก็คงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกทั้งที่ตัวเองมีเครดิตดีกว่ามีประสบการณ์เยอะกว่าแสดงดีกว่าด้วย แต่ว่าในวงการเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะถ้ายังไม่สามารถไปเมืองนอกได้เหมือน เฉินหลงเจ็ตลีเหลียงเฉาเว่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ยอมรับ กฎเกณฑ์กติกาแล้วก็วิธีธรรมเนียมปฏิบัติของวงการประเทศไทยนะครับ หนังเรื่องนี้นอกจากจะมีดีที่พี่วิลลี่ นี่ไม่ใช่พี่หอยนะ สองคนนี้แสดงดีมากคือดีที่สุดในเรื่องเลย ในเรื่องนี้ทั้งหมด ดาราคนอื่นก็ไม่ใช่ไม่ดีพี่โอยังจะบอกเทียบว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ลงเพราะเราคู่กันไปยังมีคนวิจารณ์ว่านักแสดงทั้งสองคือไบรท์วินเนี่ยเล่นแข็งดูถูกคนดูนะครับยังมีคนพูดแต่พี่โอไม่ได้พูดนะ เรื่องนี้ทุกคนเหมือนดาราที่เป็นระดับ professional เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น มืออาชีพมากกว่าแสดงทั้ง action ทั้งสีหน้าท่าทางอารมณ์ inner ภายในได้ดีกว่า แล้วสองคนที่ดีที่สุด2คนก็คือนี่นะครับไม่ใช่คนอื่นไม่ดี คนอื่นดีแล้วแต่2คนนี้ดีกว่าคนที่ดูเป็นคนธรรมดาเลย เป็นอาเซียธรรมดาเป็นทั้งสองคนรับบทเป็นหัวหน้าองค์กรใหญ่นะครับเขามีปัญหาขัดแย้งกันจะแย่งความเป็นใหญ่กันเนี่ย คนนี้ แสดงเป็นผู้เป็นคนส่วนพี่วิลลี่แสดงออกไปทาง โจ๊กเกอร์ซึ่งถึงจะดูเหมือนเกินจริงแต่ว่าสิ่งที่ออกมาจากภายใน inner พี่โอว่าพี่วิลลี่ทำได้ดีสมจริงมากถ้ายกย่องให้ใครเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องนี้คือพี่โอก็ยกย่องพี่วิลลี่แม็กอินทอชนะครับแล้วพี่เขาก็เคยมีความดีกับพี่โอก็คือ <laughs> เคยจ้างพี่โอไปร่วมแสดงในสารแหน่ในทีวีหนึ่งตอน ตอนของพี่ธงชัยประสงค์สันตินะครับ อ่ะอีก3เรื่องที่ สลับไปพูดเรื่องอื่นบ้างจะได้ มีเวลาเหลือเฟือนะครับ เรื่อง ที่คนไทยรอคอยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Misfit ด้าม <laughs> พยัคฆ์ทรชนปล้นอะไรโลกโลกเนี่ยแหละพี่ไม้ของเราเป็นคนเล่นนะครับตัวอย่างในหนังบอกว่าไม้พิรัตแต่ว่าโปสเตอร์บอกว่าเป็นไม้แองเจโลซึ่งชื่อไม้แองเจโลก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษของพี่ไม้นะครับแล้วก็ความจริงแล้วต่อจากกักห้องเกมโหดและเพราะเราคู่กันเนี่ยสองเรื่องที่จะต้องเลือกว่าจะทำอะไรเป็นคลิปที่3ที่จริงไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้มีคะแนนสูงกว่าคือ The Green Knight ก็จะทำเป็นคลิปต่อไปคลิปที่4นะครับคลิปที่4ประจำสัปดาห์สัปดาห์ที่หลังเข้าวันที่11พฤศจิกายน2564แต่พี่โอสลับมาทำคลิปนี้ก่อนเพราะว่าเห็นว่าเป็น ภาพยนตร์ไทยนอกจากแฟนคลับของเราเองซึ่งเรียกร้องอันนี้มากกว่าแล้วแฟนคลับ ท่านอื่นๆแฟนคลับหนังไทยที่จะกดเลือก หาข้อมูลใน YouTube เนี่ยน่าจะเลือกเรื่องนี้ก่อน นอกจากเรื่องนี้มีอะไรอีกคืนซูมผีไปไหนอะ คืนซูมผีหาโปสเตอร์ไม่เจอนะครับ คืนซูมผีสนุกมากพี่โอก็ดูแล้วแล้วอีก3เรื่อง ก็ไว้คุยกันต่อจากนี้นะครับเอาละเข้าเรื่องนี้กันก่อน เรื่องนี้พูดถึงคะแนนหลายๆคนอยากรู้คะแนนเนื่องจากว่าพี่โอ spoil ไม่ได้ พี่โอก็จะบอกว่ามีอะไรดีที่พี่โอชอบ สิ่งที่พี่โอชอบในเรื่องนี้คือดนตรีประกอบ ที่มันเหมาะกับเรื่องมากมันตื่นเต้นระทึกใจเร้าใจมาก อันนี้เป็นอันดับ2อันดับที่1พูดไปแล้วคือการแสดงสุดยอดของนักแสดงทั้งหมดและเป็นคนดังๆทั้งนั้นเลยนะครับดังๆตามที่เห็นในรูปนี้มีตูมตามด้วยอยู่ไหนอะ นี่มี อะไรนะชัยพลภูพาสมี ทุกคนรู้จัก นักแสดงไทยดีกว่าพี่โออยู่แล้วนะครับเพราะพี่โอเน้นดูหนังต่างประเทศมากกว่าแล้วก็ละครไทยซีรีส์ไทยไม่ค่อยได้ดูก็ไม่รู้จักนักแสดงมากนักก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าพี่วิลลี่พี่โอรู้จัก ถ้าเป็นพี่หอยนะเรื่องนี้สนุกแน่นอน <laughs> สนุกแบบตลกขบขันแล้วก็ผ่อนคลายเบาสบายแต่ว่าความสนุกของเรื่องนี้ไม่มีความตลกเลยถึงจะพยายามแทรกความตลกเข้ามาเราก็จะไม่รู้สึกตลกไปด้วยเพราะว่าหนังมันเครียดมากครับ สิ่งที่ดีอีกประการที่3ของเรื่องนี้นอกจากนักแสดงแล้วก็นอกจากดนตรีประกอบแล้วก็คือความแปลกใหม่เนื้อเรื่องบันดาลให้เป็น ฉากหลังสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่คนกินอยู่อย่างโหดร้ายแร้นแค้นลำบากลำบนเหมือน Mad Max Fury Road อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนแบบว่าปากกัดตีนถีบมีคนรวยจัดแล้วก็มีคนจนมาก คนรวยก็ใช้คนจนเนี่ยเป็นเครื่อง สนองความบันเทิงของตัวเอง ก็คือเกมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นการจับคนมาเล่นเกมฆ่ากันเพื่อไม่ใช่ฆ่ากันหรอกทางทีมงานเป็นคนฆ่าไม่เหมือน Hunger Game ที่ทุกคนฆ่ากันเองนะครับต่างกันแต่ก็คล้ายกันแหละบางทีก็การที่ทำให้ตัวเองชนะโดยการ ทำให้คู่ต่อสู้แพ้ก็คือการฆ่าเขานั่นแหละ หนังมีความโหดร้ายมากอ่ะพูดถึงส่วนที่ดีไปแล้วนะ โหดร้ายจนพี่โอ คิดว่า ใครกันนะคือมัน สามารถที่จะทำร้ายจิตใจคนอื่นที่ไม่รู้จักกันได้ถึงขนาดนี้เราเป็นคนดูเราเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปดู เพื่อที่อยากจะได้ความสุขความเบาสบายได้อะไรเป็นติดหัวกลับบ้านแต่เรากลับ นอกจากเสียเงิน เสียเวลา แล้วเรายังเสียความรู้สึก ออกมาจากโรงจิตตก สลดหดหู่มาก หนังมันดีขนาดที่ทำให้คนเรารู้สึกอย่างที่เขาต้องการได้ขนาดนี้เลยจริงๆนะครับใครอยากดูโลกมืด โลก ที่มันสกปรก โลกที่มันอุบาท มันเลวร้ายซาดิส กามตัณหาราคะเห็นแก่ตัว ทุกอย่างมีในเรื่องนี้หมดสมกับชื่อ Dark World แต่ว่าชื่อภาษาไทยเกมล่าฆ่ารอดเนี่ย มันก็ดูจะไม่ค่อยจริงเท่าไหร่เพราะว่าบางทีฆ่าแล้วก็ยังไม่รอดก็มี เกมล่าผู้ล่าก็คือจะเป็น หัวหน้าเกมมากกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรหรอกชื่อ Dark World พี่โอชอบมากกว่าแต่เวลาเรา search ค้นหาใน YouTube Dark World เราไปเจอ <laughs> ทอภาค2แทน จะหาโปสเตอร์ประกอบเรื่องนี้หาไม่ได้นะครับก็แต่เรามีโปสเตอร์แล้วขอบคุณเมเจอร์แล้วก็ขอบคุณอะไร M Picture ใช่ไหม ที่ มอบโปสเตอร์ให้ทำคลิปนี้นะครับ ส่วนคะแนน พี่โอ จะให้คะแนน คือทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ย ความดีที่ว่ามา มันเกินกว่าที่พี่โอจะสามารถให้คะแนนได้ นะครับ ก็ ขออนุญาต ไม่ให้คะแนนเพราะเรื่องนี้เอา ได้จากพี่โอไปแล้วอะได้เวลาที่เราจะต้องไปนั่งดู2ชั่วโมง